มาใหม่อีกหนึ่งตัวครับหลังจากห่างหายไปนานมากปืนแครอทนั่นเองนะครับนี่ตัวนี้ครับผมตั้งชื่อมันว่าปืนแครอทจิ๋วนิ้วเดียวครับนี่ทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะครับมาดูกันดีกว่านะครับอ่าผมไม่ค่อยแน่ใจวิธีการเล่นเหมือนกันผมเห็นรูปแล้วแบบมันแปลกดีแล้วก็แบบอยากเอามาลองนะครับตัวนี้สังเกตได้ว่ามันมีแบบปลอกที่คัดปลอกได้ด้วยนะครับมันเป็นปืนที่แบบเรียกว่าอะไรนะมันหมุนที่นิ้วได้ครับข้างในมันจะเป็นวงกลมเนี่ยวงกลมมันหมุนหมุนหมุนอย่างเงี้ยนึกออกไหมครับอ่ามันจะจับหมุนหมุนอย่างนี้ได้แล้วก็ยิงได้จริงคัดปลอกได้อะไรอย่างงี้นะครับน่าสนใจมากแต่ปัญหาคือมันยิงยังไงผมไม่แน่ใจเนี่ยเห็นไหมมันกดยิงตรงไหนเออนี่ไม่รู้เลยจริงๆนะครับ <laughs> หมุนเนาะหมุนแล้วมันยิงออกมาอย่างงี้เหรอครับไม่ชัวร์เหมือนกันนะอ่ะก็เดี๋ยวเราลองเล่นกันดูอันนี้มีคู่มือด้วยนะคู่มือบอกว่าว่าจิ๋วว่าเจ้าว่าเถาว่าโถไม่รู้เลย <laughs> อืมไงอ่ะดันขึ้นอ๋อดันขึ้นอย่างนี้อ๋อเข้าใจแล้วครับเข้าใจแล้วครับนี่ตรงตัวห่วงเนี่ยเวลามันจะยกขึ้นได้ดูดีสังเกตอยู่ตรงตรงข้อต่อตรงนี้นะดูนะเห็นไหมมันยกขึ้นยกขึ้นอย่างนี้เพื่อยิงครับเฮ้ยแปลกดีอ่ะเพราะว่าอย่างผมบอกว่ามันเป็นปืนมือเดียวแค่ว่าเราควงกับนิ้วมาปุ๊บแล้วก็ยิงก็กดกดตรงนี้ยิงอืมประมาณนั้นนะต้องลองเล่นดูนะครับน่าสนใจมากตัวนี้ค่อยกระสุนมาสิบลูกเลยนะครับอ่ามาก็เราแกะกระสุนมาใส่แล้วลองเล่นกันดูเลยดีกว่านะครับเวลาเราใส่นะครับดึงข้างหลังนี้ออกมาจึ๊กก็จะเปิดอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็ใส่กระสุนแล้วก็ปิดนะอ่าพอเวลายิงออกไปเสร็จแล้วก็คัดปลอกก็คือดึงออกมาอย่างนี้อืมประมาณนี้ประมาณนี้โอเคคือผมยังไม่เคยจับเหมือนกันผมอยากจะลองมือดูก่อนจะได้ทำเป็นอะไรประมาณนี้นะครับแต่มันมีความคาบเกี่ยวอยู่เวลาที่เราจะดึงเนี่ยมันเหมือนแบบมันเหนี่ยวไกลไปด้วยในตัวมันนี่ขึ้นมาเออนะหรือว่าเราต้องจับแบบไหนต้องจับนี่เหรออันนี้ไม่ชัวร์เหมือนกันเดี๋ยวลองใส่ดูเดี๋ยวก็จะได้รู้นะครับมาอ่ะอืมเออเออเราลองดูสักลูกหนึ่งก่อนละกันนะครับอย่าแกะเยอะเดี๋ยวหายการใส่ลูกกระสุนนี่ก็เหมือนเดิมเราใส่เข้าไปในปลอกอ่าอันนี้คือมันยิงได้ทีละนัดเลยนะ <laughs> เออยิงได้นัดเดียวเลยนะครับอ่ามาลองดูกันนะฮึบอืมใส่เข้าไปอ๋อนี่เห็นไหมเป็นอย่างนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราลองยิงกับเป้าดูนะครับนี่อ่าขอเป้าตั้งขึ้นดีกว่านะจะได้เห็นชัดๆนี่จึ๊บโอเคมาเรามาลองยิงดูกันนะครับมายิงยังไงอ่ะต้องกดต้องกดลงไปอย่างนี้ใช่ไหมอ่ะเราลองดูนะเฮ้ยเฮ้ยมองทันไหมครับผมก็มองไม่ทันครับเฮ้ยแรงมากแรงมากจนจนกระสุนหายไปเลยอ้าวเฮ้ยโอ้จริงๆนะครับผมเห็นภาพแบบมันปุ้งแล้วมันก็ชนกระเด้งกระเด้งแล้วก็หายนี่ตอนนี้ผมผมก้มหาอยู่อ้าวเฮ้ยโอ้เข้าใจแล้วครับว่าทำไมเขาถึงต้องให้ <laughs> มีกระสุนมาหลายนัดมันเร็วมากเฮ้ยทำไมเล่นไปตัวเล็กแค่นี้ถือว่าแรงนะครับโอ้อะพอยิงเสร็จนะครับแล้วก็ดึงนี้ข้างหลังมาเพื่อคัดปลอกนี่เห็นไหมเอาปลอกก็เด้งไกลอีกโอ้โห ผมว่าสิบดอกเนี่ยไม่พอน้อยเกิน <laughs> เฮ้ยโอ้มันยิงแรงจริงเออ อ่าเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเพื่อนเล่นเนี่ยระวังนิดนึงนะครับแต่ยังโชคดีที่มันเป็นกระสุนไซส์เล็กแล้วก็ตัวเล็กๆคือถ้าระยะไกลๆมันก็อาจจะแบบ อ่าไม่ถึงอะไรประมาณนั้นนะครับอ่าโอเคเอามาอีกที่เอามาอีกที่อ่ะ ใส่เข้าไป กึบอ่า ใส่ จึ๊บ อ่ะลองดูใหม่ครับ สมมติว่าควงมาฮือปุ๊บแล้วก็จะยิงกดลงไปตรงนี้เอ้ยเอ้ยเอ้ยขึ้นมา ขึ้นไปนี้ เปี้ยงอ่าอะไรประมาณนี้นะครับโอ้ยเวลายิงไปแล้วเราต้องมองให้ดีนะครับเราต้องมองจ้องมันว่ามันไปทางไหนเหมือนเมื่อกี้มันเด้งกลับมาปุ้งชนตัวผมพอดีโชคดีไม่ได้ไปไกลแต่ลูกแรกอะหายไปเลยนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับเป็นของเล่นที่เออแปลกประหลาดดีนะครับแล้วก็เออลืมลืมคัดปอกลืมคัดปอก อ่าประมาณนี้นะครับเฟี้ยวมากนี่ ผมว่าอันเนี้ยเราควรต้องฝึกใช้ด้วยมือเดียวที่ผมบอกว่ามันเป็นปืนแบบเนี่ยเหมือนแบบซ่อนอยู่ในมืออ่าประมาณนั้นเอาไหมเอาไหมเนี่ยพอแบบซ่อนอยู่ในมือไม่ใครเห็นพอเราการใช้ปุ๊บก็เวียงขึ้นมาปุ๊บอ่าป้าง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 คัดปอกใส่ปอกใหม่ ปุ๊บป้างคัดปอก อะไรเงี้ย <laughs> เออเออคัดปอกอ่ะปอกไม่ออก <laughs> ประมาณนั้นนะก็ไปลองเล่นกันดูได้นะครับตัวไม่แพงตัวไม่กี่เท่าไหร่ไม่ถึงร้อยไม่ถึงหลักร้อยนะครับแล้วก็มีตัวนี้มาด้วยนะเป็นเหมือนแบบเอาไว้ห้อยเป็นพวงกุญแจนะครับเราก็ห้อย ห้อย เอาไหนอะ ไม่เห็นมีตรงให้ห้อยเลยเราให้เราห้อยที่ไหน ฮะห้อยห้อยใส่นี้เลยเหรอ อ้าว จริงๆเขาควรจะมีช่องให้สำหรับใส่พวงกุญแจซะหน่อยนะอุตส่าห์มีพวงกุญแจมาให้แต่ไม่มีช่องให้ใส่ จริงเหรออ๋อหรือว่าก็ใส่ไปอย่างนี้เลยเผื่อสำหรับแขวนเฉยๆไม่ได้ควงกับนิ้วนี่ อ่าผมว่าจริงๆก็ควรทำแยกกันนะเผื่อบางทีเราจะควงกับนิ้วก็ได้หรือว่าจะใส่พวงกุญแจก็ได้อันนี้เหมือนได้แต่พวงกุญแจอย่างเดียวเลยนะอ่า โอเคเนาะ เออ <laughs> อะไรประมาณนี้นะครับเออก็แปลกๆดีนะก็เป็นอีกหนึ่งปืนแครอทที่มันออกมาใหม่นะครับก่อนหน้านี้ที่ผมรีวิวแครอทเยอะแยะมากยังไม่เจอตัวนี้ไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับนี่ตอนนี้มีมานี่นะอ่าแล้วเพื่อนอยากได้บ้างก็จัดได้ขำๆอันเล็กๆเล่นสนุกๆนะครับเล่นคลายเครียดนะอย่าไปเล่นกันจริงจังอย่าไปยิงใส่ตากันอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับเราเล่นเอาสนุกสนุกเอาแบบอ่าเนี่ยแข่งกันยิงเป้าอย่างนี้ดีกว่านะครับนี่อยากได้ตัวนี้บ้างผมให้ลิงก์ไว้ที่ใต้วิดีโอนะครับไปจัดกันได้เอามาเล่นให้สนุกและปลอดภัยกันนะครับโอเคครับยังไงเจอกันวิดีโอหน้าครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับวันนี้ผมและปืนจิ๋วนิ้วเดียวขอตัวลาไปก่อนนะครับปุ๊บสวัสดีครับอืม อ้าวลืมใส่กระสุน <laughs>